สวัสดีครับ สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการทำนายดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพิจิก ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีพิจิก ราศีแมงป่องในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรบ้าง เดี๋ยวเรามาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ แต่ก่อนอื่นอย่าลืมกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับผมด้วยนะครับสำหรับคนที่เพิ่งจะเข้ามาติดตามรับชมของ คลิปของผมนะครับ ผมจะทำคลิปให้คุณล่วงหน้า เพื่อคุณจะได้เอาไปใช้วางแผน เอาไปใช้เป็นไกด์ไลน์ในการดำรงชีวิต เพื่อให้คุณมีโอกาสดีๆ เพิ่มมากขึ้นในชีวิตนะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาเริ่มทำนายกันเลย เริ่มจากการงาน สำหรับการงานของคนที่เกิดในราศีแมงป่องนะครับ ในเดือนนี้ถือว่าดีขึ้น คนที่ทำงานประจำและรับราชการนั้น คุณมีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนตำแหน่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เป็นไปในทิศทางที่ดีมาก ผู้หลักผู้ใหญ่ เกื้อหนุนส่งเสริมคุณนะครับทำให้คุณมีโอกาสดีๆเข้ามานะครับสำหรับบางคนนั้นจะได้รับมอบหมายงาน ที่สร้างชื่อเสียง มีเกียรติยศมีศักดิ์ศรีเพิ่มมากขึ้นนะครับ สำหรับคนราศีแมงป่องนั้น ยิ่งคุณใจเย็น ค่อยๆคิด ค่อยๆทำทำงานด้วยความรอบคอบ สร้างมิตรไมตรีจิตกับคนรอบข้างเอาไว้ โอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียงเกียรติยศมีสูงมากครับ สำหรับคนที่ทำธุรกิจเองก็เช่นเดียวกันนะครับ ในเดือนนี้คนที่ทำธุรกิจแล้วใช้สื่อออนไลน์เข้ามาช่วยเหลือคุณ จะทำให้ธุรกิจของคุณเรียกว่าโดดเด่นมากทีเดียว ธุรกิจเป็นที่ยอมรับครับ ธุรกิจ ขยับขยาย ธุรกิจโดดเด่นครับ เพราะฉะนั้นคนที่ทำธุรกิจนั้นอย่าลืมนะครับ ทำโดยใช้สื่อออนไลน์ก็จะยิ่งส่งเสริมคุณดีมาก คนที่ทำธุรกิจนะครับ มีธุรกิจหลายตัวทีเดียว ที่ถือว่าดีในช่วงนี้นะครับ ผมยกตัวอย่างเช่น ธุรกิจคนที่ค้านะครับออนไลน์ ธุรกิจเกี่ยวกับสุขภาพ ธุรกิจเกี่ยวกับความงาม ธุรกิจเกี่ยวกับอาหาร คนที่เป็น organize ก็มาได้ดีมาก คนที่ทำเกี่ยวกับนำเข้าส่งออกถือว่าดีครับในช่วงนี้ แต่ในขณะเดียวกันคนทำธุรกิจอย่าลืมสร้างเครือข่ายสร้าง connection เพิ่มเติมด้วยนะครับ และโอกาสจะเป็นของคุณมากขึ้น สำหรับนักเรียนนักศึกษาในช่วงนี้นั้นคุณต้องอาศัยความขยันความอดทน มีมุมานะพยายามเพิ่มเติมนะครับ และโอกาสดีๆมันจะยิ่งเข้ามาหาตัวคุณ ผู้หลักผู้ใหญ่ครูอาจารย์ส่งเสริมสนับสนุนครับ ทำให้คุณมีโอกาสที่จะมีชื่อเสียงได้ไม่ยากเลย สำหรับคนที่ตกงานที่ต้องการงานทำนะครับในช่วงนี้คุณมีโอกาสได้งานทำนะครับแต่คุณก็ต้องอาศัยศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเองมากหน่อยนะครับอย่ามัวนั่งรอนอนรองานให้วิ่งมาชนคุณแต่คุณต้องเดินออกไปหางานครับปรับตัวเองให้พร้อมตั้งแต่บุคลิกภาพเสื้อผ้าหน้าผมนะครับแล้วเดินออกไปสมัครงานถ้าเจอผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนรู้จักถ้าจะต้องให้เขาช่วยก็ให้เขาช่วยเถอะนะครับอย่ามัวหยิ่งอย่ามัวทะนงตนเองนะครับเพราะการหยิ่งทะนงตัวเองนั้นไม่ได้ช่วยให้อะไรดีขึ้นเลยตรงกันข้ามครับถ้าคุณมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีแล้วรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนกับผู้หลักผู้ใหญ่หรือคนที่รู้จัก รู้จักพึ่งพาพูดคุยด้วยดีนะครับตรงนั้นต่างหากเล่าที่จะช่วยให้คุณประสบความสำเร็จมีโอกาสดีๆเพิ่มมากขึ้นในหน้าที่การงาน สำหรับคนที่ได้งานนะครับในเดือนนี้ขอให้คุณรับงานนั้นไว้อย่าเพิ่งเลือกงานให้มันมากนักนะครับ แล้วพัฒนาศักยภาพความรู้ความสามารถตัวเองเข้าหางานนะครับคุณจะประสบความสำเร็จเกี่ยวกับการงานได้ดังที่คุณหวังและตั้งใจนะครับทนหน่อยสู้หน่อยแล้วจะดีกับคุณเอง ต่อไปมาดูเรื่องการเงินบ้างครับ สำหรับเรื่องการเงินถ้าพูดถึงรายรับนั้นคุณ จะมีรายได้เพิ่มมากขึ้นนะครับบางคนทั้งจากงานหลักงานเสริมบางคนนั้นผู้หลักผู้ใหญ่เกื้อหนุนคนที่ถูกหยิบยืมเงินไปมีโอกาสสูงครับที่จะได้เงินนั้นกลับมา คนที่ไปขออนุมัติสถาบันการเงินเตรียมเอกสารหลักฐานต่างๆให้พร้อมนะครับคุณมีโอกาสได้รับการอนุมัติสูงมากนะครับเงินขาเข้าถือว่าดีนะครับนอกจากนั้นคนที่จะไปเสี่ยงโชคมีโอกาสที่จะมีโชคลาภเข้ามาด้วยนะครับแต่อย่าลืมนะครับคนที่มีโชคลาภผมพูดถึงอยู่เสมอว่าคุณต่อบุญเสียด้วยการต่อบุญไม่ใช่เรื่องยุ่งยากอะไรเลยเป็นการสร้างทานบารมีด้วยการช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าคุณเช่นคนอดข้าวช่วยเขาได้กินข้าวคนที่มีความทุกข์ใจพูดคุยให้เขาได้คลายทุกข์บริจาคทรัพย์สินเงินทองช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าบ้างเช่นสถานสงเคราะห์เด็กกำพร้าคนชราคนพิการ ถ้าเมื่อไหร่คุณดวงตกชีวิตคุณมีปัญหาก็จะมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณ ทำให้คุณสามารถฟื้นคืนกลับไปได้ในระยะเวลาอันรวดเร็วนะครับสำหรับรายจ่ายนั้นยังคงเป็นรายจ่ายทั้งหนี้เก่า หนี้เดิมและรายจ่ายปัจจุบันอยู่นะครับจะอย่างไรเสียก็บริหารจัดการดีๆให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือจ่ายนะครับอย่ามัวสุรุ่ยสุร่ายแล้วกัน ต่อไปมาดูกันต่อในเรื่องความรักบ้างนะครับเริ่มต้นคนที่โสด สำหรับคนโสดนั้นมีโอกาสได้พบได้เจอคนที่คุณถูกอกถูกใจมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับคนที่คุณพึงพอใจมากนะครับบางคนเรียกว่าเห็นหน้ารู้ใจเลยทีเดียวพูดคุยเข้าเข้าใจกันดีดูแลช่วยเหลือเทคแคร์กันดีนะครับแล้วบางคนเนี่ยนะครับไปพบรักเอา ในขณะเดินทาง บางคนพบรักในขณะที่คุณไปติดต่อเกี่ยวกับการเงินการงานนะครับ แล้วบางคนนั้นไปพบรักเข้ากับคนที่คุณค่อนข้างจะพึงพอใจมาก จะอย่างไรเสียนะครับ ก็อย่ารีบร้อนเกินไป ให้เริ่มจากเป็นเพื่อนก่อน ลองศึกษาดูปนิสัยใจคอกันก่อนนะครับ ว่าไปกันได้หรือไม่ ถ้าอุปนิสัยใจคอไปกันได้ แล้วก็โสดอยู่ด้วย จะยิ่งดีมาก ค่อยยกระดับความสัมพันธ์จากเพื่อนเป็นคนรักในอนาคตจะดีกว่านะครับ อย่าเพิ่งรีบร้อน รีบเกินไป เดี๋ยวจะเสียหายได้นะครับ ถ้าไปเจอคนไม่จริงใจเข้า ต่อไปสำหรับคนที่มีแฟนมีคนรักอยู่นะครับ คนมีแฟนมีคนรักอยู่ในช่วงนี้นะครับ คุณ เสน่ห์แรงนะครับ ต้องระมัดระวังหน่อย เพราะมีคนพยายามเข้ามา หาตัวคุณเข้าใกล้ตัวคุณ ระวังจะเกิดปัญหานะครับ คนรักไม่ไว้วางใจ เกิดมีปากมีเสียงกันได้ง่าย เพราะฉะนั้นในช่วงนี้นะครับ คุณจะต้องพยายามดูแล take care เอาใจคนรัก แล้วอยู่ใกล้ๆคนรักเอาไว้ หากิจกรรมดีๆ มาทำร่วมกันให้มากขึ้นนะครับ แล้วคนรักก็จะยิ่งไว้วางใจคุณมากขึ้น สิ่งดีๆ มันก็จะเกิดเพิ่มขึ้นนะครับ สำหรับคนที่แต่งงานแล้วที่มีคู่มีครอบครัวมีเจ้าของอยู่ ในเดือนนี้เป็นเดือนที่คุณกับคนรักมีโอกาสที่จะเกิดการกระทบกระทั่งกับเรื่องไม่เป็นเรื่องได้นะครับ จะอย่างไรเสียก็ต้องรู้จัก ปรับตัว ต้องรู้จักสงบปากสงบคำนะครับ แล้วคิดก่อนพูดอยู่เสมอ มันก็จะช่วยชีวิตรักของคุณเดินต่อไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับ คนที่มีลูกมีหลานนะครับ ในช่วงนี้ลูกหลานนะครับ จะ มีปัญหาเข้ามาปรึกษานะครับ ขอความช่วยเหลือคุณคิดดีๆนะครับ แล้วถ้าคุณให้คำปรึกษาดีๆ จะทำให้ครอบครัวคุณมีความสุขมาก ได้เข้าใกล้ได้ดูแลช่วยเหลือส่งเสริมสนับสนุนกันนะครับ สำหรับสุขภาพในช่วงนี้นั้นคุณต้องดูแลสุขภาพด้วยนะครับ เพราะมีโอกาสอาจจะแพ้สารเคมี แพ้อาหารแพ้อากาศได้ บางคนนั้นเจ็บป่วยได้ง่ายนะครับในช่วงนี้ สำหรับท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้แล้วอยากจะดูดวงชะตาเป็นการส่วนตัวกับผม ผมได้ทิ้ง ไอ ดี ไลน์ ไว้กับคุณแล้วนะครับ คุณก็แอดไลน์และส่งข้อความมาอยากดูดวง ผมก็จะจัดคิวจัดเวลาให้กับคุณ เมื่อได้คิวได้เวลาแล้วคุณค่อยส่งชื่อสกุล วันเดือนปีเกิด และถ่ายรูปลายมือชัดๆส่งมานะครับพอถึงเวลาตามนัดหมายผมก็จะเข้าไปดูดวงชะตาให้กับคุณ สำหรับท่านที่โทรศัพท์เข้ามาและจะให้ผมดูดวงชะตาผ่านโทรศัพท์ให้ทันทีนั้นต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะคนที่จะดูดวงชะตากับผมจะต้องมีการแอดไลน์จองคิวล่วงหน้าก่อนเท่านั้นนะครับ สุดท้ายนี้ก็ขออวยพรให้กับทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังเข้ามากดถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้คุณประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน การเงินชื่อเสียงเกียรติยศและความรัก และอย่าลืมแชร์คลิปนี้ให้กับกัลยาณมิตรของคุณด้วยเผื่อว่ามันอาจจะมีประโยชน์กับเขาบ้างไม่มากก็น้อยนะครับ เพราะนอกจากทำนายดวงชะตาแล้วผมยังบอกวิธีการป้องกันปัญหา และบอกวิธีการแก้ปัญหาเอาไว้ให้ด้วยแล้ว จะอย่างไรเสียก็ย่อมมีประโยชน์อย่างแน่นอน ขอทุกท่านโชคดีมีความสุขพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ